มามามา มาพูดคุยกับเวน่อมเวน่อม
ครับผม
ตกลงเอ่อและ ไอเป็นคนประเทศไหนเนี่ยที่ไงเวน่อมเวน่อมเนี่ย
คนประเทศไทยนี่แหละครับ
<laughs> ทำไมชื่อเวน่อม
ก็ ลูกพี่ตั้งให้ครับ
อ๋อเหรอไม่เบอร์ลูกพี่เขาคิดว่าเราหน้าตาคล้ายคนต่างประเทศหรือเปล่า
มันมันเป็นหนังครับ
อ๋อมันเหรอหนังเรื่องอะไรเนี่ย
ใช่ครับ หนังเรื่องเวน่อมเลยครับ
เอ้าหนังเรื่องเวน่อม
ครับ
เหรอ ลูกพี่แสดงว่าลูกพี่ชอบหนังเรื่องนี้ เลยตั้งชื่อเรา
เขาบอกว่าหน้าตาเหมือนเลย
หน้าตาเหมือนพระเอกใช่ไหม <laughs> นี่เอาหน้าตาเดี๋ยวเหมือนต่างประเทศโอ้โหแล้ววันนี้วันนี้นี่มันเป็นยังไงเนี่ยเอาแรกๆมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็
หรือว่าเขาบี้จิตๆมาเราเลย
ใช่ครับเขาเขาวันนี้เขาเขาใบแข็งแรงอยู่ครับ
เออเออแข็งแรงใช่ไหม
แต่ยกสี่เหมือนเขาจะแผ่วๆไป
อ๋อรู้เลยใช่ไหมแต่ถ้าถ้าเกิดว่าเขาไม่แผ่วเนี่ย
ก็เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหมือนกันใช่ไหมตามแผนนี่ยังไงเอาวันนี้
ครับ ก็ไปตามสไตล์เราครับ
คือสไตล์เราคือลักษณะนี้นะใช่ไหม
ที่สัมภาษณ์ใช่ไหม สัมภาษณ์ไม่ถ่ายรูป
รอฝีมือจังหวะฝีมือวันนี้เนี่ยเราพี่สถานการณ์ไปได้ยกไหนนะ
ยกสี่ครับ
ยกสี่ได้อะไรอาวุธ
ก็ได้เตะได้ทีบ
เอ้ยลูกถีบเนี่ยเอามาไงเนี่ยเอา
ก็เนื่อซ้อมทุกวันครับฝึก
เรือใครใครเทรนเนอร์ชื่ออะไร
อาจารย์เจียว
อาจารย์เฉียบเกียรติเพชร โอ้โหลูกถีบเนี่ยถือว่าเป็นทีเด็ดของเราด้วยใช่ไหม คือคือจังหวะพลิกเอ่อจังหวะแบบสถานการณ์มันคับขันนะเราก็อาศัยลูกถีบได้ลูกถีบได้อะไร โอ้ยเวน่อมวันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มไม่สวย
ก็แจ้งเกิด
อยากเจอใครอยากเจอกันฮะ
แจ้งเกิดเลย
เอาแจ้งเกิดไปแพ้ใครมาเนี่ย
พอไปแพ้ก้องภพ
ก้องภพแพ้ใครอีก
แล้วก็ มาแพ้เกาะเต่าครับแล้วแล้วก็เสมออะไร
เอ้า เหรอ เอาคาใจใครเอาก้องภพกับกอดเตาเนี่ยอยากเจอใคร มีไหม
โอ้ก้องภพน่าจะน้ำหนักไม่ได้กันแล้วครับ
ไม่ได้กันนะเอ้าแล้วกอดเต่าพอพอไหวไหม
ก็สองไฟไฟสองไฟครับ
พอไฟสองไฟเจอแน่นอนนะ
อยู่ที่ป่าดีกว่าครับ
อ่าพี่กัดเท่าไหร่โชคดีสุด
นี่แหละครับร้อยสิบเก้า
ประมาณนี้นะเอาปีใหม่เที่ยวไหน
กลับบ้าน
กลับไหน
สงขลา
กลับสงขลานะเอาฝากพี่น้องติดตามหน่อยแล้วก็ขอบคุณใครบ้างก็ว่าไปเอา
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจทุกๆไฟด้วยนะครับ
อ่า
สู้เต็มร้อยแน่นอนครับ
ขออาชีพเท่าไหร่วันนี้มีไหม
มีครับมี
มีอยู่แล้วนะใครอาชีพ
พี่เอกจะเป็นนายเอก
อ่าเอกปัตตานีเนาะอ่าฝากสวัสดีแฟนคลับเราหน่อยสวัสดีปีใหม่หน่อยปีถึงปีไหนอ่ะวันนี้วันนี้วันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เอาบอกเลยเอา
ก็สวัสดีปีใหม่แฟนมวยทุกคนนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับการงานเจริญเจริญครับ
เอาล่ะครับยินดีนะครับเวน่อม